ต่อไปเกมต่อไปผมจะมาแนะนำเกมที่ชื่อว่า Luck Be a Landlord นะครับ เกมนี้เป็นเกมอินดี้นะครับ แนว roguelite Deck Building Slot Machine เนี่ยงงไหม Slot Machine คือรับรองว่าแปลกใหม่ แต่ว่าเล่นแล้วติดหนึบกว่าที่คิดแน่นอน เพราะมันต้องใช้สล็อตในการเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเกมตัวเกมคร่าวๆด้วยนะครับ ก็เกมนี้จะให้เราหมุนสล็อตเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเช่าในแต่ละรอบนะทุกคน เกมนี้มันต้องไม่ได้อาศัยแค่ดวงนะ มันต้องวางแผนด้วย gameplay เนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่าง การเล่นสล็อตแล้วก็กลยุทธ์ เปิดเสียงกันวะเนี่ย คือเราจะเริ่มต้นด้วยสล็อตเปล่าๆก่อนนะ แล้วเราจะมีเหรียญไม่กี่เหรียญแหละ ทุกครั้งเราจะได้สัญลักษณ์เข้ามา มันจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ แต่ละตัว เช่นแมวที่เพิ่มโบนัสจากน้ำนม หรือโจรที่สะสมเงินจนกว่าจะถูกจับ ทุกๆห้ารอบเราจะต้องหาเงินจ่ายค่าเช่าให้ได้ ระบบคอมโบแล้วก็การอัปเกรดที่เพิ่มขึ้นทำให้ความลึกของเกมมันมากขึ้นนะครับ คือคอมโบเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ แบบ เช่น เอ่อตัว buffalo เนี่ยจะเพิ่มเงินเมื่ออยู่กับทุ่งหญ้า นักเลงจะทำให้โจรขโมยเงินได้มากขึ้น ถ้าเราสร้าง deck ดีๆเนี่ย เครื่องสล็อตก็จะสร้างเงินได้แบบเยอะมากๆนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบแบบไอเทมเสริมที่จะช่วยให้การเล่นง่ายขึ้นด้วย กราฟิกเนี่ยมันก็จะเป็นแนวออกพิกเซลมินิมอลนะครับ แต่ว่าเล่นแล้วเพลินเลยเพลินๆเลย ความยากของเกมมันก็จะเป็นความยากที่ท้าทาย แต่รับรองว่าเล่นแล้วติดหนึบ เกมเนี้ยอ่ะดูเหมือนจะพึ่งดวงนะทุกคนเห็นปะก็เล่นสล็อตไป แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าสัญลักษณ์แต่ละตัวมันจะมีผลอย่างมากเลยนะ เราอาจจะต้องใช้ความจำนิดนึงนะ ต้องวางแผนว่าควรเก็บอะไรอะไรควรทิ้ง สร้าง deck ยังไงแล้วจะได้ทำให้ได้เงินมากที่สุด เล่นได้หลายรอบ ไม่เบื่อนะครับ มีคุณค่าของการเล่นซ้ำ คือเกมเนี้ยถ้าเกิดจะให้ผมสรุปนะ ก็ผมให้ถ้าเกิดคนชอบตอนนี้หาแบบว่าอะไรใหม่ๆ แล้วก็เป็นอินดี้อยู่เอาไปเก้าเต็มสิบเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ลดราคาอยู่ด้วยอย่างที่ผมบอก เอางี้ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งร้อยสิบ บาทใช่ไหมถ้าใครเอ้ยมันสนุกจริงเหรอพี่ก็โหลด demo ไปลองก่อนได้ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดชอบขึ้นมาก็จัดไปมีภาษาไทยให้ด้วยนะครับเห็นไหม เนี่ยมันมีภาษาไทยเลย คือน้องๆเล่นได้สบายเลยครับเห็นป่ะอย่างเช่นในนี้ถ่านหินก็บอกว่า ให้ศูนย์นะให้ศูนย์เงิน แต่เมื่อผ่านไป ยี่สิบ หมุนจะเปลี่ยนสภาพเป็นตัว เพชรได้อ่าสมมติเอาลูกเจี๊ยบมาไอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาหายากนี่คือ rare ของเขานะ rare normal อย่างเงี้ยครับคือความหายากของแต่ละตัว ลูกเจี๊ยบเนี่ยให้หนึ่งเงิน มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนสภาพเป็นแม่ไก่ได้ ส่วนกล่องสมบัติเนี่ยให้สอง ให้ห้าสิบเมื่อถูกทำลายอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ มันก็ระบบมันก็เยอะดีแล้วก็เพลินๆเลยนะครับ ใครที่แบบว่าไม่ชอบแบบ ผมขี้เกียจไปเล่น roguelite ขี้เกียจไปเล่น souls-like ขี้เกียจมานั่งฟันปวดหัวเวลาเล่นก็มาเล่นเกมอินดี้แบบนี้ได้เลย